มาต่อกันเลยครับ
Accuracy over speed.
ถามมันก็ช่างมัน
Not ready. Look out! Tell me when. Above you, incoming fire! Get away from him! Sorry, not ready! Fire above us! Above you, watch out! I'm set!
โอ้ย
Only three to go! Look out! Above you!
Sorry, not ready. Tell me when.
เอาเว้ย
Nista! That was the last one. Was I better?
Take even more time. It does not matter if you fire only once.
ลูกเก่งมาก ลูกช่วยพ่อได้เยอะ เลยลูก
Show me control.
ไป เราไปตามหาลูอิส
Look at this.
ไปโลกทางไหนโลกฟันหัวลูก
Read it.
Oh, this used to be a marketplace.
อ่านซิ
The giants used to gather here to trade with the gods a long time ago.
เรียนจบป ไหนมา
Wonder if Odin was ever here. Something's breaking through the wall!
เสียงอะไร อะ
Up there!
ตัวอะไรอยู่ข้างหลังกำแพงอะลูก งานเอาชิบหายละเสียงใครวะ
Something's breaking through the wall! More Draugr?
เฮ้ยใครวะ ไม่รู้แล้วเว้ยไม่รู้แล้วเว้ย เอาเลย เอาเลยเอาไปไหนวะ เอาเลย เอาเลย เอาเลยดูว่ามาโหดไหมเราเอาไม่โดนใครเว้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยโห โอ้ โอ้ยวิ่งแล้วเว้ยวิ่งแล้ว
Go! Father, I need you!
โอ้ยวิ่งแล้ว
Father, help me!
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 อ๋อ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยไปวิ่งเลยวิ่งโอ้โหเอ้ย วิ่งแล้วโอ้โหตายแล้วหาอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยไปเว้ย มีโอกาสแล้วเว้ยวันนี้ อ้าวใครมาฟันเรา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยวิ่งก่อนเว้ย ยิงดิลูกยิงดิยิงเว้ย เฮ้ย ไปเลย ไปเหยียบมาก่อน เฮ้ยเฮ้ย หมดยัง โอ้โห ผ่านผ่านผ่าน โอ้ ลูกเอ้ย พ่อเนี่ย แทบตาย ไงต่อไปไงวะ
Look, there's an opening up there.
เออทางเปิดแล้วไป ไปลูกขึ้นหลังพ่อเลย เสียงใครวะ
Do you hear that? What is it?
We will see. Stay close.
ใครลูก โอ้ อ้าว ไอ้ลูกไปไหนวะ ฮะ
What is that?
อะไรลูก ใครมาร้องเพลงหวยหวนแถวนี้ ไปเราไปดูกันเลย อ้าว พ่อลงไหมลูก
So we're going towards the scary singing?
ทำไมพวกนี้มาถึงเป็นหินวะ ว้ายแม่มดนี่ตกกระจาย ว้ายวิ่งก่อนใครวะลูก โอ้ย ฟันหัวมันเอากลับมาสิลูกเว้ยเฮ้ยเอาหัวมา ไอ้นางแม่มด เฮ้ย มันไม่ใครอะลูกเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยอีสารเลว
Incoming poison!
I'm not ready.
ทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้ทำอะไรกูได้มึงอะไรกูได้ ทำอะไรกูได้
I can pin her down.
เฮ้ย เอาสิวะ เอาสิวะ เร็ว มาเลย ทำอะไรกูได้
Only one more.
ยิงเร็วยิงมาได้ยิงมาเลยยิงมาได้ยิงมาได้ยิงมาได้
Ready.
พร้อมยังลูกพร้อมยังลูก มันแสบมากไอ้นี่มันแสบมาก ยิงหัวมันเลยโลก ไป
Use your arrow.
ไปเลยยิงมันโลกยิงมัน
Ready and wait.
โอ้ย ไป นางมาลาย เอาสิวะ
Almost ready.
ทำไมพ่อไม่ไปไอ้วะ
Lisa!
นี่เรายิงหัวมันยิงหัวมันเลยลูก
I can't yet.
Take her down, boy.
เร็ว ตายไปแล้ว
Tell me when. Nista!
ไปโลกไปไปโลก เอ้ย เฮ้ยโอ้โหอันตราย เว้ย
That was a real revenant.
ตายแล้วลูก
See one of those.
โอ้ พ่อนี่ไม่ธรรมดาพักหลังเนี่ย เราได้สูตรอะไรมาเนี่ย ไพซันยาพิษคืออะไรก็ไม่รู้ ไป ไปกันต่อลูก พ่ออ้าว นี่มันเขียวแล้วอ่ะ ลูกทำไมยืนนิ่งไม่ไปกับพ่อลูก เราควรต้องไปเก็บข้างล่างบอกวะ ผมไม่กล้าลง ต้องลงไปไหม ตรงนี้มันมีอะไรก่อน ลองดู เอาไปไม่ได้เว้ยอ๋อมีหน้าลูกไปตาม ตัวพ่อมันไปไหนของพ่อเนี่ย คือต้องปีนขึ้นไปข้างบน อ๋อต้องลงอ่ะนะ อ่ะไปพ่อลงก็ได้วะ ไม่ลงก็ไม่ได้วะ ยังไงลูก ลูกมันยืนตรงนี้ทำไมวะ ทำไมวะ เอ๊ะอ๋อไม่ใช่คนละเกมกันโอ้ ฉันนี่ประสาท อ้าวขอโทษชนลูกกระเด็นเลย ใช่แมงโนนปะ โอ้ มีนี่อันเหยียบ ยังไงต่อเนี่ย ทางนี้เหรอ อ๋อ ยังไงต่อลูก ไปนี้ต่อ ให้เก็บให้หมดก่อนใช่ไหม เก็บเงินเก็บทอง ไงวะ อ๋อลงละลงไปไหนต่อวะเนี่ย ทางไหนวะ เอ้า ไปลูกไปไหนต่อล่ะ เอ้าใช่เหรอ หรือแปลงโน้น ไม่ใช่ เอ๊ะเราไปไหนต่อผมก็ไม่เข้าใจ Atreus พาป้าไปซิ ไปไหนล่ะไอ้ลูกคนนั้น ไม่พาป้าไปป้าจะรู้หรอวะ อ่ะตรงนี้แล้วกันเว้ย โอ้ย เข้าใจแล้วลูกเอ้ย แล้วลูกไม่มากับพ่อแล้วลูกเอาใหม่ไม่ <laughs> วิ่ง โอ้ย วิ่งด้วยความเร็วว้าว
I still don't understand why that man attacked you at your house.
โอ้โหไอ้ ลูกเร็ว
I told you, boy, I know nothing more of it.
เขาบอก เอาไป ที่นี่ที่ไหน ที่ไหน
Look up there.
ฮะ อะไรวะลูก ให้ลูกยิงอะไร โอ้ อะไรของมันวะเนี่ยงงไปเปิดหีบก่อนดีกว่าวะ เปิดหีบพลังเฮ้ย ได้กระเป๋าตังค์ใครมา
What?
He can no longer use it. We can.
เราสามารถทำได้แต่ลูกยิงใหม่ พอไม่เข้าใจไม่ให้ยิงอะไรวะ
I guess we need to get back up there. But how?
เอาเลยเว้ย
Follow me.
ยิงเลยลูก อย่าลีลา เอา ยิงยังเนี่ย อะไรอะลูก อ๋อ อ๋อ มันต้องเปิดสะพาน โอ้ยโอ้ยไฟ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไร มี เปิดอีกแล้ว
What's that over there?
อันนี้ล็อก แล้วมีอะไรอยู่ข้างบนนั้น อ่ะอะไรตกอยู่อีกแล้ว เก็บให้ทั่ว อันนี้ล็อกครับยังไปไม่ได้ครับ พ่อต้องไปดึงโน้นนะลูก โอ้เยอะเลยลูกเฮ้ย ยิงด้วยยิงโอ้ยใครวะ
Need more time. All set.
โอ้ยฆ่ามันใครวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
Behind you!
เอ้ย ไอ้ไฟเร็วไอ้ไฟเร็ว เอ้ยเอ้ย หมดยังหมดยัง
Boy, over here.
มา
Yes, sir.
มาตรงนี้
I've seen this language before.
อ่านให้พ่อฟังสิ เก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ พระเจ้าเราได้อะไร อ้าว ลูกมองไปข้างบนอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นว่าแว็บมันมีทางเข้าอย่างนี้นะลูก เก็บไอเทม โอ้โห ร้ายทารุณ
Look here.
มองที่นี่ลูก
It says his name is Hrungnir. Mother told me about him. A giant warrior made of stone. Looks like he was in a pretty big battle. Odin's there, Thor, even the world serpent.
<laughs> เลคเชอร์
Oh,
โอ้โห ลูกเรามา ขยันเรียนเว้ย
Thor must have smashed his head apart. See? But look, Hrungnir's body squished him. Idiot.
โอ้โหอ่ะ แล้ว skill เพิ่มนะครับผม เมื่อกี้ตรงนี้มันมีไหมเนี่ย ดูก่อนเลย เปิดได้ยังอ่ะโอ้หีบเนี่ยได้แล้วเหรอโอ้คนละอันกันนะ ขโมยทุกอย่างที่ขวางหน้า อ๋อไม่ได้แหลมแหลมแหลม อย่าไปเสี่ยง ของแหลมของคม
Which way?
ทางไหนนะ พาพ่อไปไอ้ลูกคนนี้ ตรงนี้เหรอ อ๋อ แล้วพ่อจะไปไงวะลูก รำคาญจริงวะ ไป ดู ลูกอยู่ทางนี้ มาเร็วๆ อันนี้มันเปิดได้ยังลองเปิดสิ มีอะไรอยู่ตรงนั้นวะ โอ้ยังล็อกเว้ย เนี่ยมันคืออะไรวะ ไม่มีประโยชน์ จะไปยังไงก็ไม่บอก โอ้โห
Earlier, you said people might try and rob us.
อ้าว
I'll kill them if they try.
อ้าวโถเกือบโดนหน้าลูก
I'm not afraid.
If we encounter men, you will stay out of it. Understand?
But
พ่อ ว่าจะเข้าใจ
I can fight.
You will stay out of it, boy.
อยู่ บ้าง อ๋อ
Speak no more of this.
โอ้พ่อโง่พ่อใช้นี่กว้างถูกวะ เออพ่อคนโง่เลยวะลูกเอ้ยพ่อเนี่ย
Two more.
ตายหนึ่ง ตายสองคืออะไร พ่อนี่คนโง่เลย ทางไหนโลก เพิ่มพลัง
Which way?
ฮะ ทางไหนนะไอเด็กคนนี้มันบอก ลูกมายืนมองตรงนี้ทำไมตั้งนาน สะพาน ไม่ช่วยเลย อ๋อ หายแค่นี้เอง โอ้
I did it!
พอได้ไหมลูก มาแล้ว แล้วนี้ไปเปิดได้ทีกุญแจไม่มี ควันมันจะเลย ไป มาลูก แข็งแรง โอ้โห เอา โอ้โห ไม่ได้วะ